สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวคำบูชาตามนะครับกายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ พี่น้องญาติธรรมลูกหลานคุณพ่อทุกคนที่เดินทางมาขอพรปู่พรย่าให้ปู่ย่าช่วยเรื่องอะไรให้พนมมือขึ้นแล้วก็อธิษฐานบอกพ่อปู่แม่ย่าช่วงนี้พร้อมกับทุกคนเลย ขอให้ทุกอย่างนะครับ สาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมา ลูกหลานได้มาสักการะขอพรโดยได้นำดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนมาภูบุรีบายศรีพญานาคพร้อมด้วยปัจจัยน้ำเขียวน้ำแดงผลไม้ไข่ต้มมาถวายขอพรกับท่านปู่ธัญญาเมื่อท่านปู่ธัญญาได้รับจากลูกหลานแล้วขอท่านปู่ธัญญาโปรดเมตตาประทานพรขอบุญญาบารมีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อปู่ศรีสุโธคุณแม่ย่าศรีปทุมมาขอจงดลบันดาลประทานพรอันประเสริฐทั้งหลายให้กับลูกกับหลานทุกท่านทุกคนที่ได้นำเครื่องสักการะมาขอพรในวันนี้ให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้มีสุขภาพร่างกายอันแข็งแรงขอให้โชคลาภเงินทองเข้ามาขอให้หมดปัญหาภายในบ้านเดินทางทุกท่านก็ขอให้มีความปลอดภัยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังที่ลูกหลานได้ตั้งจิตและอธิษฐานทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ครับสมหวังแล้วบัดนี้ทำอะไรถวายให้ปู่ให้ย่านะครับสองตัวด้านหน้าผ้าปูสีขาวนะครับ เป็น ดอกไม้บายสีพวงมาลัยปัจจัยทำบุญให้ปู่ให้ย่า หย่อนบรรจุบริจาคก็ได้วางดอกไม้ธูปเทียนปิดปากเขียนไว้ก็ได้บายสีไว้ก็ได้นะครับเป็นมหาโชคเปิดมหาลาภบารมีของพี่น้องนะครับเปิดดวงปรารถนาของพี่น้อง ขณะนี้เป็นจุดให้นะครับ ลูกหลานท่านใดที่มีบารมีที่ทำนะครับด้วยเปิดพระกราบไหว้วางแล้วยกมาด้านหน้ามาให้ขอปีให้
ครับพาพี่น้องมาที่สระน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ของปู่พญานาคนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับ เผื่อจะมีตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ครับบ่อน้ำน้ำขึ้นมาสูงมากนะครับ ดูตัวเลขนะครับในน้ำที่มองเห็นนะครับ เผื่อมีบุญนะครับฝากกันไว้นะครับ ขอพ่อปู่แม่ย่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงให้โชคลูกหลานอยู่ในน้ำนี้ด้วยเถิดเป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวตัวไหนอย่างไรลุงจะวงให้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับแนวทาง ก่อนนี้มีน้ำนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็ห้ามโยนเหรียญก็ยังเต็มอยู่นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ
มันบอกโอ้โหปกติมาไม่รู้อยู่แล้วไม่ไม่คือไม่รู้มันบอกคือตอนนี้ใช่ไหม โถ มันบอกว่าถ่ายไว้ผม
ก็เดินกลับออกไปแล้วนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ
สดได้ไหมคะอาจารย์
นี่คือเห็นว่าบิน เอากล้องซูม
ไม่อยู่ใกล้ของฉันแล้วกลัวกลัวเป็นโควิด
บอกยาย
อะไร
เจริญภาวนา หรือทำบุญปัจจัยใด เพื่อฝากไว้กับพระแม่ธรณี วันนี้ลูกหลานขอเบิกบุญเทพทั้งสามพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทวบูชา ยามาบูชา พ่อปู่แม่โต แม่ย่าศรีปทุมมาวงวาน ลูกหลานจะได้ขอบุญ จะได้นาคราชทุกเหล่า
อืมเคยไปที่คำชะโนดปะ
ทุกตระกูล ขออาราธนา บารมีพญานาคราชทั่วทุกทิศมีท้าววิรุฬหโข เป็นต้นเป็นประธานที่อยู่ทางทิศตะวันตกผู้เป็นพระราชาแห่งพญานาคบารมีองค์พระปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พญานาคีคำชะโนดแม่โสนางคำทองให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภเป็นเมตตามหานิยมได้ความร่ำรวยโชคดี ความเกิดสิ่งและอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะณ บัดนี้ด้วยเถิด